ผมเป็นผู้ชายนะจะให้ใส่เสื้อไร้สาระแบบนี้เหรอ อย่าโตแต่ตัวได้ไหมสมองอ่ะหัดโตบ้าง
ดูแล้วนึกถึงวันเก่าเลยเนาะ ตอนที่เราร้องเพลงในงานมหาลัยอ่ะ ฉันร้องเสียงเพี้ยนมากเลยอ่ะแต่แกร้องเพราะมากเลยนะไปประกวดได้เลยนะเนี่ย
โอ้ยเบียร์ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกมั้งนี่แกก็ชมฉันเกินไปแล้วนะ
โอ้ยไม่เกินไปหรอกฉันน่ะพูดจริงๆนะ แกอะร้องเพลงเพราะจะตาย
จ้า
เข็ม นมในตู้เย็นหมดแล้วอ่ะเห็นไหมมันเหลือแค่ครึ่งแก้วแค่เนี้ยผมจะไปพอกินได้ไง คุณก็รู้นี่ว่าผมอ่ะต้องดื่มนมวันละ2 แก้วเพื่อดูแลสุขภาพ
เอาเหรอ งั้นเขาคงเข้าใจผิดไปเองอ่ะคือตอนที่ฉันเปิดตู้เย็นอ่ะก็เห็นว่ามันเหลือในขวดอยู่ก็คิดว่าน่าจะพอสองแก้วเหมือนที่หนึ่งเคยกินไง เขาขอโทษนะ รอบเนี้ยเข็มผิดเองจริงๆอ่ะ
คุณก็คบกับผมมาตั้งนานแล้วนะเรื่องแค่นี้ยังไม่รู้อีกเหรอเป็นแฟนกันอ่ะต้องใส่ใจกันมากกว่านี้ไหม
จ้า ไว้วันหลังอ่ะฉันจะใส่ใจหนึ่งให้มากกว่านี้นะ
อืมรู้ตัวก็ดีละรีบไปซื้อนมมาให้เลยเขาอยากกินละ
แต่หนึ่งฉันกำลังคุยอยู่กับเพื่อนนะ
เฮ้ยเข็ม ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันขอตัวกลับก่อนก็ได้ ไม่รบกวนเวลาแกสองคนแล้วดีกว่า
เออก็ดีเหมือนกัน รีบไปซื้อมาเลยนะแล้วก็เอาไปให้บนห้องด้วย อย่าชักช้าล่ะผมรออยู่
ทำไมแฟนแกพูดจาแบบเนี้ย ดูไม่ให้เกียรติกันเลยอะ
เอานะเบียร์หนึ่งเขาก็เป็นคนแบบนี้แหละ คงเครียดมาจากที่ทำงานก็เลยเป็นคนหงุดหงิดง่ายอ่ะ ไม่เป็นไรหรอก ปะเดี๋ยวฉันไปส่งแกที่หน้าบ้านนะ แล้วฉันก็จะได้แวะซื้อนมให้หนึ่งเขากินด้วยอ่ะ
ก็ได้จ้ะไป
นี่มัน อ้าวเข็ม นี่มันน้ำมันหมดนี่ เธอนี่สะเพร่าจริงๆเลยนะมอไซค์อ่ะก็ซื้อไว้ให้ขับละทำไมไม่ตรวจดูซะบ้างว่าน้ำมันมันใกล้หมดอ่ะ จริงๆเลยเธอ
เขาขอโทษนะที่ลืมเติมน้ำมันรถอ่ะ
ในเมื่อมันเป็นความผิดของเธอก็รับผิดชอบไปแล้วกัน เฮ้ยน้องน้องน้อง นี่ ไปส่งพี่บ้านหน่อยนะ
ได้ครับ
หลังนู้นนะไปเลย
ครับผม
อ่ะเนี่ยเสื้อที่แกฝากซื้อให้แฟนอะ
ขอบคุณมากเลยนะเบียร์
แล้วอย่างนี้ เขาจะชอบเหรอ
เบียร์ก็คิดมากไปได้ก็ ชอบสิ
ไม่ใช่ว่าเอาเสื้อให้แล้วโดนเขาว่ากลับมานะ แฟนก็ยิ่งไม่เหมือนคนอื่นอยู่ด้วย
จ้าไม่เป็นไรหรอก
งั้นฉันไปก่อนนะเอาไว้เจอกัน
ไปจ้า ขับรถดีๆล่ะ
จ้า
อ้าวหนึ่งกลับมาแล้วเหรอ ดีเลยอ่ะพอดีว่าวันเนี้ยฉันมีของมาเซอร์ไพรส์ด้วยหนึ่งต้องดีใจแน่ๆเลยอ่ะ
ทำหน้าดีใจแบบเนี้ย แสดงว่าท้องใช่ไหม
ไม่ใช่อย่างนั้นนะ ฉันไม่ได้ท้อง ฉันก็แค่ ไปซื้อเสื้อผ้ามาให้หนึ่งต่างหาก ดูนี่สิ นี่ สวยถูกใจหนึ่งไหมเลือกมากับมือเลยนะ
ถูกใจบ้าบอเลยเข็ม ผมเป็นผู้ชายนะจะให้ใส่เสื้อไร้สาระแบบนี้เหรอ อย่าโตแต่ตัวได้ไหมสมองอ่ะหัดโตบ้าง รู้ไหมว่าผมโคตรไม่ชอบเลยอะเป็นยาอ่อน
ทำไมหนึ่งถึงต้องพูดจาทำร้ายจิตใจกับฉันขนาดนี้ด้วยอ่ะ ฉันก็แค่ซื้อเสื้อผ้าให้ก็เท่านั้นเองอ่ะ แล้วตั้งแต่เราคบกันมา ถามจริงเหอะนะ ทำไมตัวเองถึงพูดดีกับเขาแค่ช่วงแรกอ่ะ แล้วดูตอนนี้สิ ตัวเองเปลี่ยนไปมากเลยนะ นี่ถามจริงๆเหอะ ยังเห็นเขาเป็นคนรักอยู่ไหม
เป็นไรเนี่ย ก็แค่เรื่องเสื้อ จะทำหน้าเศร้าดึงดราม่าเพื่อ
ถ้าคุณไม่เห็นคุณค่าของฉัน งั้นเราสองคนก็เลิกกันเถอะ เพราะว่าฉันก็อดทนเรื่องของคุณมามากพอละ
ถ้าคิดว่าจะเลิกกันด้วยเหตุผลแค่เนี้ย ก็ไปเลย ผมอยู่คนเดียวได้ ไม่ง้อหรอก
ก็ดี เพราะคนอย่างคุณน่ะก็สมควรที่จะอยู่คนเดียวแล้วล่ะค่ะ เพราะไม่มีใครเขาทนคนอย่างคุณได้หรอก